ครับผมนายรัตนกุลสังกศิลานะครับปลัดอำเภอพบพระนะครับ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่าน นายอภิชาติเหมือนมนัสในอำเภอพบพระนะครับ ให้มาสำรวจเส้นทางที่เสียหายนะครับ เนื่องจากว่าได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ ว่าถนนลาดยางนะครับ เส้น สายทาง เลียบแนวชายแดนนะครับ เกิดชำรุด เสียหายเป็นบริเวณกว้างนะครับหลายจุดนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ได้เมื่อเมื่อได้มาตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำกับทางผู้ใหญ่ได้ดำเนินการ ตั้งกลวยนะครับ แล้วก็จัดทำป้ายแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางนะครับ ส่วนการซ่อมแซมเนี่ยก็จะได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่เป็นเจ้าของงบประมาณนะครับ ให้รีบเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมให้ให้อยู่ในสภาพดีดังเดิมต่อไปครับ
สภาพแบบนี้รถใหญ่ผ่านได้ไหมครับ
เท่าที่ดูไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะวิ่งผ่านได้นะครับ แต่ว่า ถ้ายัง ไม่เข้ามาซ่อมแซมเนี่ยอีกอีกประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับข้าวโพด ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะต้องออกสู่ตลาดแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะ บรรทุก ผลผลิตทางการเกษตรออกไปได้นะครับ